คือตอนนี้เศรษฐกิจไทยยังไม่เข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับ คือถ้ามันจะเป็น ภาวะถดถอยในเชิงเทคนิคเนี่ย มันจะต้อง GDP จะต้องติดลบ2ไตรมาสติดต่อกัน ตอนนี้คือมันติดลบ ไตรมาสเดียวคือไตรมาส3นะฮะ โดยที่เราดูที่ตัวเลข เทียบไตรมาสต่อไตรมาสนะฮะซึ่ง GDP ไตรมาส3เนี่ย ติดลบ ลบ 0.6% นะฮะ แม้ว่าตัว GDP ไตรมาส3เนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย จะยังขยายตัวเป็นบวกก็ตามนะฮะ 1.2% เนี่ย แต่ว่าไตรมาสเทียบไตรมาสเนี่ยมันติดลบ ถ้าไตรมาสที่4เนี่ย ตัวเลขมันออกมาติดลบอีกคือเทียบกับไตรมาสที่3เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคละนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจทางเทคนิคเนี่ย มันยังไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนว่าเศรษฐกิจเนี่ย มันเข้าสู่ภาวะขาลงหรือวัฏจักรเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันเข้าสู่ภาวะขาลงอย่างชัดเจนนะฮะ คือถ้าภาวะเศรษฐกิจถดถอยเชิงเทคนิคเนี่ย มันจะพัฒนาสู่ เศรษฐกิจถดถอยอย่างชัดเจนเนี่ยก็ต่อเมื่อมันจะต้องมีภาวะการลดลงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นวงกว้างอย่างมีนัยสำคัญนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเวลายาวนานหลายเดือนติดต่อกันเช่นมีรายได้ลดลงการใช้จ่ายต่างๆในระบบเศรษฐกิจลดลง ยอดขายการผลิต ต่างๆชะลอตัวหมดการจ้างงานลดลงคนว่างงานเพิ่มขึ้นแล้วก็อัตราเงินเฟ้อติดลบนะฮะ ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นในไตรมาสที่3นี่ก็คือค่าใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันติดลบ ค่อนข้างมาก ทั้งทางฝั่งของการบริโภคภาครัฐและการลงทุนภาครัฐนะฮะ ซึ่งเราก็ทราบดีว่าไตรมาส3เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองถูกไหมครับ หลายๆอย่างก็ชะลอหมดนะครับ แต่ว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยบวกเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือภาพรวมแล้วก็การส่งออกเนี่ยก็ยังขยายตัวค่อนข้างดีอยู่แม้ว่าจะชะลอตัวลงก็ตามนะแต่ว่าก็ยังขยายตัวเป็นบวกนะครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้าเราดูแนวโน้มไตรมาสต่อไปนะคะจากสภาพของเศรษฐกิจนะคะหรือว่าสัญญาณตอนนี้นะคะเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ไหมคะอาจารย์คะ
ก็ไม่ง่ายแล้วมีโอกาสที่เศรษฐกิจไตรมาส 4เนี่ยอาจจะขยายตัวต่ำกว่า 1% หรือใกล้ๆ 1% นะไตรมาส 3มันขยายตัว 1.2 ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไตรมาส 4อาจจะขยายตัวต่ำกว่า 1% ได้นะฮะ แม้ว่าจริงๆแล้วไตรมาส 4เนี่ย การจับจ่ายใช้สอยอะไรมันควรจะมากถูกไหมฮะเพราะมันจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่เราก็จะเห็นว่ามันก็จะ ไม่คึกคักเท่าที่ควรแม้ว่ารัฐบาลจะอัดฉีดเม็ดเงินผ่าน มาตรการคนละครึ่งพลัสก็ตามนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะช่วยกระตุ้นการบริโภคได้ระดับหนึ่งโดยเฉพาะการกระตุ้นการบริโภคในระดับฐานรากนะครับ
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปดู การลงทุนและภาคส่งออกของไทยเนี่ยมันมีสัดส่วนของการนำเข้าสูงขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมานะฮะคือมันมี import content สูง มันก็เลยทำให้การส่งออกที่ขยายตัวเป็นบวก มากกว่าที่คาดการณ์เนี่ย มันไม่มีผลต่อภาคการผลิตภายในเท่าไหร่เพราะมันใช้ import content สูงนะฮะ แล้วก็ มีสิ่งที่น่าสงสัยว่าการส่งออกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการสวมสิทธิ์ นะฮะ คือถ้าตรงนี้เจอ อัตราภาษีที่สูงขึ้นจากการสวมสิทธิ์เนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อ การส่งออกปีหน้า อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะ คือตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำและทำได้เนี่ยก็คือว่าจะทำยังไงให้การใช้จ่ายเพื่อการลงทุน
ค่ะ
การใช้จ่ายภาครัฐ เป็นบวก นะเพราะไตรมาส 3มันติดลบ นะคือการใช้จ่ายการลงทุนของภาครัฐเนี่ยไตรมาส 3มันติดลบ 5.3% และการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคของภาครัฐเนี่ยมันติดลบ 3.9% นะฉะนั้นไตรมาส 4เนี่ยเราจะต้อง ทำยังไงให้มันกระเตื้องขึ้นนะฮะแต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องรอดูว่า รัฐบาลอนุทินเนี่ยท่านจะ ยุบสภาเมื่อไหร่แล้วมันก็มีข่าวมีกระแสข่าวออกมาว่า อาจจะยุบก่อนที่ตกลงกันเอาไว้ตาม MOA ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องเป็นปัจจัยที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ ก็ต้อง ติดตามต่อไป
ค่ะ
ความพยายามในการที่จะหารายได้เพิ่ม เพราะกังวลเรื่องฐานะทางการคลังเนี่ย ก็ควรจะต้องทำแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะ ปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม นะ เพราะว่ากำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังอ่อนแออยู่แล้วก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวเนี่ยสะดุดลงได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรทำและทำได้ก็คือว่าจะทำยังไงที่จะอุดการรั่วไหลของงบประมาณ แล้วก็ใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ป้องกันการทุจริต เพราะว่ามันก็มีงานวิจัยที่ชี้ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็งานวิจัยของหอการค้าด้วยของหลายๆที่ด้วยเนี่ย ก็มองว่าทุจริตในภาครัฐเนี่ยมันปีหนึ่งมัน2 ถึง 3 แสนล้านนะซึ่งค่อนข้างมาก คือถ้าเราป้องกันตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ จะช่วยได้เยอะครับ
ค่ะทีนี้คือภาครัฐที่ถ้าเราคาดหวังเรื่องของการลงทุนหรือว่าการใช้จ่ายนะคะอาจารย์คะคือด้านหนึ่งก็มีข้อจำกัดทางด้านการคลังด้วยเหมือนกันที่เราดูจะต้องมีความพยายามในการรักษาวินัยการคลังสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือก็เพ่งเล็งเราอยู่นะคะล่าสุดนี้เราก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ S&P เขายังไม่ได้มีการปรับลดส่วนที่เป็นทั้ง outlook แล้วก็ทั้งเครดิตของเราแต่ว่าดูเราจะต้องระมัดระวังถ้าจะต้องใช้จ่ายนะคะส่วนไหนที่จำเป็นที่สุดกับประเทศไทยเท่าที่เรามีกำลังจะใช้ตอนนี้ค่ะอาจารย์
คือก็ต้องลงทุนในสิ่งที่ทำให้เกิดการจ้างงานแล้วก็มันเป็นการลงทุนที่ไปกระตุ้นให้เกิดความต่อเนื่องของการลงทุนในภาคเอกชน นะฮะ ทีนี้การที่เม็ดเงินการลงทุนของรัฐนี่มันติดลบเนี่ย อันนี้ก็มันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆงบมันจัดสรรไว้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้มีการใช้จ่ายไงคืออันนี้มันถูกคำนวณอยู่
ค่ะ
ในการที่เราขาดดุลงบประมาณอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ทำให้การเป็นหนี้หรือฐานะทางการคลังเนี่ยมันแย่ลงแต่ว่าประเด็นมันคือเรื่องประสิทธิภาพการใช้จ่ายมากกว่า ก็คือว่ามันเป็นงบที่ถูกจัดไว้แล้วอะ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้มีการใช้จ่ายมันก็เลยติดลบครับ
ค่ะทีนี้ประเด็นเรื่องของการเมืองก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะคืออย่างที่มีข่าวออกมาว่าอาจจะมีการยุบสภาก่อนที่จะ วางแผนเอาไว้ด้วยซ้ำไปนะคะถ้าจะต้องมีการยุบสภานะคะซึ่งเราก็เห็นไทม์ไลน์ที่มีการพูดถึงเรื่อง ธันวาคมนี้ด้วยซ้ำไปนะคะมันจะทำให้เศรษฐกิจสะดุดหรือไม่อย่างไรคะอาจารย์อนุสรณ์ค่ะ
คือในด้านหนึ่งมันก็อาจจะทำให้การใช้จ่ายภาครัฐบางส่วนเนี่ยมันชะลอถูกไหมครับ เพราะว่าบางเรื่องก็ต้องรอรัฐบาล หลังเลือกตั้ง แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ย การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่มันก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะฮะโดยธรรมชาติแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะฉะนั้นมันก็จะ ช่วยได้บ้างแต่ว่ามันเป็นเรื่องระยะสั้นนะแต่สิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวังในระยะยาว ต่อระบบเศรษฐกิจและต่อสังคมไทยโดยรวมก็คือว่า คือถ้ามันมีเม็ดเงินเทาหรือเงินที่เป็นเงินฟอก เข้ามา ใช้ในทางการเมืองแล้วก็ มีการ ใช้เงินมาก ในการซื้ออำนาจรัฐเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงต่อความมั่นคงของ ประเทศไทยแล้วก็ระบบเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะฮะ เราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องกกต.รวมทั้งประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เงินเทาหรือว่า เงินที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
เข้ามามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในทางการเมืองของประชาชนครับ
ค่ะส่วนตอนนี้มีเหตุ อุทกภัยครั้งใหญ่ที่ทางภาคใต้ด้วยนะคะก็เป็นโซนที่เป็นโซนเศรษฐกิจภาคใต้ด้วยนะคะหาดใหญ่สงขลาอาจารย์อนุสรณ์และทางหอการค้าไทยประเมินผลกระทบกับภาพของเศรษฐกิจอย่างไรบ้างคะ
ก็จะมีผลกระทบอยู่พอสมควรนะฮะจากนั้นก็ต้องเร่งแก้ไขนะส่วนตัวเลขเนี่ยต้องรอประเมินหลังจากที่ เรา เห็นความชัดเจนแล้วว่ามัน การแก้ปัญหาเป็นอย่างไรแล้วก็น้ำท่วมขังเป็นยังไงบ้างแต่ว่ามันที่เห็นชัดก็คือมันกระทบการท่องเที่ยวแน่ๆถูกไหมครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียก็ชะลอหมดตอนนี้ครับ
ค่ะในอีกด้านหนึ่งนะคะของตัวเลขที่เป็นเครื่องชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจนะคะเห็นเงินเฟ้อไทยต่ำมากนะคะอยู่ในขั้นที่เป็น ติดลบแล้วด้วยซ้ำไปนะคะตัวเลขที่เป็นตัวเลขคาดการณ์ก็ยังจะเห็นกรอบที่เป็นกรอบล่างคือติดศูนย์ติดลบอยู่นะคะอาจารย์คะคือก็มีคำถามเยอะมากว่าเราอยู่ในภาวะเงินฝืดแล้วหรือยังนะคะเราเป็นคล้ายๆกับที่จีนเจอหรือเปล่าคือเงินเฟ้อติดลบอย่างต่อเนื่องเลยนะคะส่วนนี้เราเงินฝืดแล้วหรือเปล่าที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยมันเป็นผลเสียเป็นผลลบกับเศรษฐกิจอย่างไรแก้ไขอย่างไรคะอาจารย์
ผมคิดว่าเราก็ใกล้เคียงที่เกิดภาวะเงินฝืดแล้วนะครับถ้าไตรมาส 4 เศรษฐกิจ GDP ติดลบอีกเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดแล้วนะครับ ทีนี้ การที่อัตราเงินเฟ้อมันติดลบต่อเนื่องหลายเดือนแล้วก็ เงินเฟ้อเนี่ยก็หลุดเป้าหมายด้านล่างของนโยบายการเงินเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมนะฮะ คือเราสามารถที่จะมีช่องว่างที่จะ ดำเนินการเพื่อที่จะลดอัตราดอกเบี้ย ลงได้อีกนะครับ แต่ทีนี้ก็มีคนวิจารณ์ว่าการที่อัตราเงินเฟ้อติดลบเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าค่าไฟมันลดน้ำมันมันลดถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าอุปสงค์ภายในเองเนี่ยมันก็อ่อนแอด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เงินเฟ้อมันติดลบแล้วเงินเฟ้อต่ำมากใช่ไหมครับ ปีนี้ทั้งปีก็น่า จะติดลบประมาณลบ 0.6%
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่เป็นบวกนะติดลบ
อืม
ลบ 0.2
ค่ะ
ลบ 0.2 แต่ว่าตัว GDP deflator เนี่ยอันนี้ลบ 0.6
ค่ะ
ทีนี้มันก็ต้องมาดูเรื่องว่าอย่างอัตราเงินเฟ้อมันก็มีอัตราเงินเฟ้อทั่วไป กับอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานถูกไหมฮะ อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยมันยังบวกอยู่บวกนิดหน่อย แต่ว่ามันก็เสี่ยงที่จะติดลบนะครับ
ค่ะมันอันตรายยังไงคะสภาวะเงินเฟ้อที่ติดลบยาวนานหรือว่าความเสี่ยงจากเงินฝืดเนี่ยค่ะอาจารย์เราเห็นตัวอย่างอย่างเช่นที่จีนนะคะหรือว่าที่ญี่ปุ่นที่เขาเจอทศวรรษที่สาบสูญเศรษฐกิจโตต่ำเงินเฟ้อติดลบมาอย่างยาวนานเลยนะคะเรามีความเสี่ยงเช่นนั้นไหมคะอาจารย์ในเมืองไทย
ก็มีความเสี่ยงคือถ้ามันเกิดเงินฝืดคนก็จะไม่ลงทุนไม่ผลิตเท่าไหร่นะฮะใช่ไหมฮะ การใช้จ่ายก็อาจจะไม่ค่อยใช้จ่ายเพราะว่าเนื่องจากจะรอดูให้ ระดับราคามันลงไปเรื่อยๆมันก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันก็จะหยุดชะงัก นะฮะ คืออุปสงค์โดยรวมในระบบเศรษฐกิจมันก็จะอ่อนแอมากนะฮะ
ค่ะ
พออ่อนแอมากมันก็การจ้างงานก็จะลดลง
ค่ะ
นะฮะมันก็จะปัญหามันก็จะวนมีผลกระทบเช่นนี้ฉะนั้นก็คืออัตราเงินเฟ้อมันก็ต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสม
ค่ะ
สภาวะเศรษฐกิจครับ
ค่ะส่วนสภาวะ ตอนนี้นะคะหรือว่าเครื่องมือที่เราจะทำได้ในการที่ดึงเงินเฟ้อให้กลับขึ้นมานะคะแล้วทำให้เศรษฐกิจมันคึกคักมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะอาจารย์คะคือมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะสามารถทำได้นะคะลดดอกเบี้ยช่วยได้หรือเปล่าหรือว่าการอัดฉีดทางการคลังที่รัฐบาลพยายามทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันช่วยกระตุกให้เรารอดพ้นจากภาวะเงินฝืดได้บ้างไหมคะ
ก็อย่างลดดอกเบี้ยก็คงช่วยได้บ้างนะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เป็นยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาได้เพราะว่า
ค่ะ
สมมุติเราลดดอกเบี้ยแต่ว่า ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้หรือแม้กระทั่ง คนก็ไม่กล้าที่จะไป กู้เงินมาลงทุน หรือดำเนินการอะไร มันก็จะทำให้สถานการณ์ไม่ดีขึ้นมากนักฉะนั้นมันส่วนหนึ่งก็มันเป็นเรื่องความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจด้วยนะฮะ เศรษฐกิจโดยภาพรวมว่าเป็นอย่างไรนะฮะตัวที่มันจะช่วยได้อีกอันหนึ่งก็คือการใช้จ่ายภาครัฐ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะว่ามันติดลบอยู่ เราก็ต้องพยายามเร่งให้มันเป็นบวก นะครับ ส่วนการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันก็ ขยายตัวระดับหนึ่งขยายตัวได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าเอกชนจำนวนไม่น้อยเขาก็ยังลังเลอยู่ว่าภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับซึ่ง การคาดการณ์เศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ขยายตัวดีนักเมื่อเทียบกับปีนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ยังมองว่าอาจจะขยายตัวประมาณ 1.2 ถึง 2% หรืออาจจะถ้ามันดีหน่อยก็อาจจะ 2% นิดๆซึ่งก็อาจเป็นอัตราการขยายตัวที่ มันต่ำกว่าหลายประเทศในอาเซียนนะทั้งที่ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็ เทียบกับภูมิภาคอื่นเนี่ยก็ถือว่าขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ เราก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนักนะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเกี่ยวพันกับเรื่อง ที่มันเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทยด้วยที่เราจะต้องปรับโครงสร้างแล้วก็ทำยังไงให้เกิด
ค่ะ
แหล่งฐานรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรามองในแง่ของ GDP per capita เนี่ย รายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ย นะ มันก็ เราก็อยู่ประมาณ 260,000 270,000 นี่มานานละนะ คือถ้าเราจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งเนี่ย นะ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยการเติบโตที่สูงการเติบโตที่ระดับ 2% 1% กว่าๆ 2% เนี่ยมันไม่ได้ให้เกิด ตรงนี้นะฮะคือไม่ทำให้ประเทศก้าวสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วได้คือเราต้องโตอย่างน้อย 4-5% ต่อปี
แล้วเท่าที่อาจารย์มองเห็นมีเครื่องยนต์ไหนที่จะทำให้เรามีเศรษฐกิจที่โตได้เต็มกว่าศักยภาพแล้วก็ดีกว่าที่เราเคยโตมาขนาดว่าทำให้เราโตได้ 4-5% เนี่ยเรายังมีเครื่องยนต์นั้นอยู่หรือเปล่าหรือต้องสร้างเครื่องยนต์ใหม่อะไรขึ้นมาคะอาจารย์
ก็ต้องสร้างเครื่องยนต์ใหม่ก็ต้องสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นซึ่งมันก็ต้องมีการลงทุนถูกไหมครับ
ค่ะ
การลงทุนบางส่วนก็จะเป็นการลงทุนจากต่างประเทศ แล้วก็การลงทุนในประเทศ การลงทุนจะเกิดขึ้นได้ พื้นฐานเลยก็คือมันก็ต้องมีความเชื่อมั่นต่อประเทศไทย นะ คือถ้าระบบการเมืองเราดี นะนโยบายมีความชัดเจนมีความต่อเนื่อง และเป็นนโยบายที่ถูกต้อง มันก็จะทำให้ มีความคืบหน้า
ค่ะ
ขับเคลื่อนได้ ทีนี้พอมันเกิด การเติบโตที่ดีขึ้นมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ย เราก็ต้องทำให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันกระจายตัวด้วย นะคือถ้ามันกระจุกตัวอยู่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ นะ ในที่สุดเงินที่มันกระจุกตัวอยู่เนี่ยรายได้ที่มันกระจุกตัวก็อาจจะออกไปลงทุนนอกประเทศ
ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ประโยชน์มากนักนะ แล้วมันก็ต้องทำทั้งในแง่ของ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ สร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่เป็นฐานรายได้ใหม่ๆแล้วก็ทำยังไงให้รายได้พวกนี้มันกระจายตัว
รัฐบาลดูเหมือนพยายามที่จะผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรมที่ไปในฝั่งของเทคโนโลยีนะคะเราก็อยากจะเชื่อมต่อกับการเติบโตของโลก Data Center AI หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Tech นะคะแต่ว่าเรามีศักยภาพที่จะทำได้ไหมคะอาจารย์
บางอย่างเราก็มีข้อจำกัดฮะเพราะว่า อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมเนี่ยคุณต้องมี ปัจจัยพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานที่มันจะรองรับโดยเฉพาะเรื่องทักษะแรงงาน
ค่ะ
และอุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ยก็ เป็นการลงทุนที่มีการจ้างงานน้อยและใช้ทรัพยากรเยอะอันนี้เราก็ต้องมาเรียงลำดับความสำคัญแล้วก็พิจารณาให้ดีนะ
ค่ะ
อย่าง โครงการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องมุ่งไปสู่คุณภาพชีวิตของประชาชน
ค่ะ
นะฮะ มันก็จะเกิดประโยชน์มากกว่าครับ